ชี้แจงด่วน มาร์คภาคินขอโทษปมดราม่าคลิปเสียงทำคนเข้าใจผิด กลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่สำหรับนักแสดงวัยรุ่นชื่อดังมาร์คภาคิน หลังมีประเด็นดราม่าถูกขุดคลิปเสียงที่มีบทสนทนาที่ไม่เหมาะสม จนทำให้แฟนคลับบางกลุ่มเกิดความเข้าใจผิด งานนี้หนุ่มมาร์คหวั่นคนเข้าใจผิดมากกว่านี้ รีบออกมาร่ายยาวชี้แจงว่า สวัสดีครับ ผมอยากจะขอมาชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้น จากคลิปเสียงในวิดีโอที่ทุกคนได้ยิน ผมยอมรับว่าเป็นเสียงและคำพูดของผมจริงๆครับ ผมขอโทษที่คำพูดผมทำให้ทุกคนผิดหวัง ผมขอโทษที่พูดจาไม่ยั้งคิด ในตอนนั้นผมต้องการให้น้องตั้งสติมาโฟกัสที่งานที่ตัวเองต้องรับผิดชอบในวันพรุ่งนี้ให้ได้ก่อน เพราะหลังจากเกิดเรื่องกับพร้อม พร้อมรู้สึกผิด และมีความกังวลมาก แต่คำพูดผมในบางส่วนที่ทุกคนได้ยิน อาจทำให้ทุกคนเข้าใจว่าผมเข้าข้างน้องและไม่กังวลถึงประเด็นที่เกิดขึ้น รวมถึงอาจกระทบต่อความรู้สึกของผู้เสียหาย ซึ่งหลังจากที่ผมได้ยินคลิปเสียงดังกล่าวแล้ว ผมยอมรับว่าไม่ผิดเลยถ้าทุกคนจะเข้าใจอย่างนั้น เพราะคำพูดผมสามารถทำให้คนเข้าใจในความหมายนั้นได้จริงๆ ผมยอมรับผิดและขอโทษจริงๆครับ